สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาทำการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็เทอร์โมฟิวส์ก็คือขาดแล้วนะครับ C ค่า หนึ่งจุดแปด ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ ทนแรงดัน ความถี่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ ใช้ความถี่นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับ ถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เราจะมาทำเตรียมการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ นั่นก็คือว่าขดลวดมีขดใดขาดหรือไม่ เราจะต้องวัดก่อน ถ้าทุกขดไม่ขาดก็นั่นก็หมายความว่าใส่แล้ว ก็หมายถึงมีโอกาสติดสูงหรือติดแน่นอนครับ แล้วก็ต้องวัดค่าตัวนี้ด้วยครับ ถ้าค่าแห้งก็จะทำให้มันไม่ติดได้เช่นกันครับ ถ้าตัวนี้แห้งเราก็จะต้องเปลี่ยนก่อน เราทดลองดูว่ามันหมุนได้หรือไม่ ถ้าหากว่ายังหมุนไม่ได้อีกก็แสดงก็ไปเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ครับ แต่ถ้าค่ามี ไม่แห้งเกินไปก็ แสดงว่าเสียที่เทอร์โมฟิวส์อยู่แล้วครับ ถ้าแห้งสนิท หรือเกือบหมดเลยนะจะทำให้
ขาดไปแล้ว
ไม่มีแรงสตาร์ทนะครับทำให้พัดลมไม่ติด วัดได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม โอห์มครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม โอห์มนะครับ ตั้งไปที่ย่านโอห์มนะครับ วัดโอห์มได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม โอห์มครับ การวัดที่สายสีเทากับสายสีส้มนะครับ สายสีเทาก็คือ สาย run นะครับ ที่ผ่านเทอร์โมฟิวส์มาแล้ว ส่วนสายสีส้มก็คือสายสตาร์ท ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม โอห์ม
ดี
นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เค โอห์ม ถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าขดลวดทั้งสี่ขดนะครับ สตาร์ทขดที่หนึ่ง สตาร์ทขดที่สอง สตาร์ทขดที่สาม แล้วก็ขด run ทั้งรวมทั้งหมดขดลวดมีสี่ขด ก็จะ สตาร์ทมีสามขด ขด run มีหนึ่งขด
ออกมา
แสดงว่าไม่ขาดครับ ให้ปรับไปที่ย่าน ไดโอด แล้วก็กดเป็น ไมโครฟาราดนะครับ ให้กดเป็น นาโนฟาราดนะครับ ก็จะขึ้นนาโนฟาราด แต่การวัด C ตัวนี้ค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดครับ
อ้าว
ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับ
สีก็ไม่แห้ง
การวัด หนึ่งจุดห้าสามไมโครฟาราด
แล้วมันไม่ติดอ่ะ
ค่านี้ก็ ตกต่ำไปประมาณจุดสามจุดสองฝ่าครับ ตกต่ำไปจุดสองฝ่า ซึ่งไม่เป็นลักษณะค่าลดครับ
สีระดับนี้ยังทำงานได้นะ
จะทำให้พัดลมหมุน ไม่แรงเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆนั่นเองครับ คือจะหมุนเบาลง หมุนเบาลงครับ เพราะมันหายไปประมาณจุดสอง แต่ก็ ไอ้ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ไมโครฟาราด เมื่อหายไประดับนี้ก็ไม่ ไม่มีผลต่อการหมุนนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะหมุนช้าลง แต่มันยังมีแรงฉุดให้หมุนได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า นี่ก็ถือว่ายังหมุนได้แรงนะครับ แต่จะไม่แรงเต็มที่เท่านั้นเอง แต่ก็หมุนได้แรงทีเดียวนะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่รู้เลย นึกว่ายังแรงปกติด้วยซ้ำ ทีนี้ผมก็ได้เขียนข้อมูลไว้นะครับ ก็มาอ่านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คือใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ repair blogspot dot com นะครับ ก็จะพามาหน้านี้จากนั้นคลิกคำว่าซ่อม เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หมวด พัดลม คลิกแท็บแล้วลากลงมาครับ หมวดพัดลมนะครับ พัดลม HATARI นะครับ รุ่น เอส อี เอส สิบแปด เอ็ม หนึ่ง มาดูตรงวงจรพัดลมนะครับตะกี้เราวัดนะครับ วงจรพัดลม HATARI รุ่น เอส อี เอส สิบแปด เอ็ม หนึ่ง คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีข้อมูลให้อ่านนะครับ ว่าอันนี้เป็นพัดลมที่ตรงรุ่นเลยนะครับ ในกรณีที่ไม่ตรงรุ่น ค่าโอห์มอาจจะต่างไปนะครับ เพราะว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขดลวดนะครับ ค่าของมันนะครับ เพื่อให้เหมาะนะครับ ซึ่งอาจแต่ละรุ่นอาจจะไม่ตรงกันครับ ถึงจะเป็นรุ่น สิบหก นิ้วด้วยกันก็จริง อันนี้ก็คือวงจรนะครับ วงจรพัดลม HATARI รุ่นที่กำลังซ่อมอยู่นี่แหละครับ เอส อี เอส สิบแปด เอ็ม หนึ่ง แต่บางคนสงสัยว่าทำไมเทอร์โมฟิวส์ขาด แล้วเราไปวัดตรงนั้นที่ตะกี้ผมวัดทำไมมันวัดขึ้นนะครับ ตรงนั้นไม่ได้วัดเทอร์โมฟิวส์นะครับ สังเกตตะกี้ผมวัดที่สีเทาตรงนี้นะครับ กับสีส้ม นะครับ ได้โอห์มเจ็ดร้อยแปดสิบ นี่นะครับ วัดโอห์มคร่อม C วัดขดลวด รวมทุกขด ได้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าโอห์ม แต่ทำไมผมวัดตะกี้ได้เจ็ดร้อยแปดสิบโอห์ม อันนี้ถ้าผิดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ผิดไปประมาณนิดหน่อย อันนี้ไม่เป็นไร หรือจะผิดเยอะก็ไม่เป็นไรครับ คือบางครั้งอาจจะทำมา อย่างที่บอกครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับ อย่าไปฟันธงว่ามันเสียถ้าไม่ตรงนะครับ คือ ก็ให้รู้ว่าเออวัดแล้วมันขึ้นก็แสดงว่ายังไม่ขาดนั่นเองครับ เราก็จะต้องใส่เทอร์โมฟิวส์เพื่อทำการทดลองต่อไปครับ ถ้าทดลองแล้วเปิดแล้วติดลมแรง ใช้ได้ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ อย่าไปสนใจค่าขดลวดจนเกินไป เมื่อกี้ผมวัดตรงนี้ตรงนี้นะครับ เป็นการวัดสายสีส้มนั่นก็คือสตาร์ทขดที่หนึ่งนะครับ ผ่านสายสีดำมานะครับ เป็นสตาร์ทขดที่สองแล้วก็ออกมาเป็นสตาร์ทขดที่สาม แล้วก็ออกมาเป็นเป็นอะไรครับ กด run นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็นขดลวดสี่ขดหนึ่งสองสามสตาร์ทมีสามขด ขด run มีหนึ่งขด ที่เราวัดก็คือสี่ขดรวมนะครับ ส่วนเทอร์โมฟิวส์อยู่ตรงนี้ครับ สังเกตเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเมื่อเราวัดตรงนี้ก็ไม่ได้วัดเทอร์โมฟิวส์ครับ เมื่อวัดตรงนี้ก็จะเป็นการวัดการเตรียมความพร้อมในการใส่ นะครับ ถ้าเกิดมันขาดก็แสดงว่าไม่ต้องใส่ครับ เราจะต้องไปทำการพันมอเตอร์ใหม่ครับ หรือซื้อมอเตอร์มาใส่ใหม่นะครับ อันนี้เราก็จะต้องเตรียมความพร้อมก่อน เทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงนี้ครับ สายไฟ เอ ซี นะครับ เข้ามาที่ ที่ฐานของพัดลมนะครับ มันจะจำเป็นสีขาวนะครับ สีขาวก็จะขึ้นมาที่ที่ที่ขดลวดเลยครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้จะแปะอยู่ที่ขดลวดนะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้มันจะแปะอยู่ที่ขดลวด แบบสนิทเลยครับ แล้วก็มัดไว้ด้วยสายรัดนะครับ เขาจะรัดไว้แน่นเลยนะครับ เมื่อเกิดความร้อน เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาด หรือใช้กระแสเกิน ถ้าเกิดมอเตอร์มีการช็อตรอบกระแสเกิน ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส แล้วก็กระแสไม่เกิน สอง แอมป์ นั่นหมายความว่าถ้าความร้อนที่ขดลวดขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้ก็จะขาด เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็จะขาด เพราะมันผูกติดกับขดลวดไว้นะครับ มันก็จะขาดได้ เพื่อป้องกันขดลวดพังนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมี มอเตอร์เกิดช็อตรอบ เมื่อช็อตรอบมันก็จะกินกระแสเยอะขึ้น เมื่อกินกระแสเยอะเกินกว่าที่มันกำหนดก็คือ สอง แอมป์ มันก็จะขาดไปในที่สุดได้เช่นกันครับ แต่อันนั้นก็จะเป็นลักษณะช็อตรอบ ก็คือต้องไปพันใหม่ หรือซื้อมอเตอร์ใหม่ แต่ถ้าหากว่าเป็นการขาดในลักษณะความร้อนสูงเกินไป เราก็เพียงเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับสำหรับตัวนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ